สวัสดีพวกเด็กทั้งหลายลุงมีชื่อว่าลูกนะ อยากรู้ไหมว่าลุงวันๆทำอะไรบ้างนอกจากเอาภาษีของประชาชนไปใช้เล่นนะลุงก็มีอีกหลายอย่างนะลุงเป็นคนที่มองการไกลรู้ว่าฝั่งเราไม่มีโลมเรื่องรู้เหมือนว่าลิกเตอร์ควรจะเป็นโลมมากที่สุดลุงก็เลยบอกลิกเตอร์ไปว่าลิกโลม ฮะก่อนจะนอนก็ต้องโดนลิกโลมสักรอบหนึ่งก่อนเอาล่ะลุงก็จะบอกว่าลุงเป็นผู้ที่มีสายตาแม่นยำมากพุ่งโดนทุกทีตั้นหาพ่อมึงก่อนดีแหละเดี๋ยวลุงทุ่มด้วยโพเดียมเลยทำไมเป็นนกไม่จ่ายภาษีฮะเอาเงินมา
นกพ่อมึงจ่ายภาษีอ่ะ
นี่ขนาดลุงมีตำแหน่งระดับนายกลุงต้องมาโลมให้เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะเจ้าลิกเตอร์เอ้ยเอ้ยเอ้ยวัยรุ่นเท็ดดีไม่รู้จักพลังแห่งลุงตู่หรือไงฮะมึงโดนแน่นี่แน่นี่แน่ล็อกเป้าล็อกเป้าชิบหายแล้วตีโอ้จะกำด้วยเดี๋ยวรอตรงนี้ นี่โดนเติมด้วยน้ำอ่าเฮ้ยลุงมาเจอโจทย์ไว้ว่าไงครับเราก็เป็นลุงเหมือนกันนะฮะทักษิณเหรอทักษิณผมไม่ชอบทักษิณครับนี่นี่มึงโกงประชาชนมึงต้องโดนนี่เออไอสัตว์กูคิดว่ากูเป็นสลิ่มนะเนี่ยลุงจะบอกให้ว่าลุงไม่ได้หลายลุงนะไม่ว่าจะเป็นลุงชัชชาติหรือว่าลุงตู่อยากให้ลุงเนี่ยเป็นลุงแบบไหนล่ะชัชชาติงั้นต้องทำงานทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินใช้หนี้กูว่ามันไม่ใช่แหละ
ชัดชา เพิ่งรู้ตัว
รู้จักพลาสติกของชัชชาติหรือเปล่าเมื่อคุณตีผมคุณจะเจ็บเองและเมื่อตีผมเลือดผมก็จะเพิ่มขึ้นด้วย วัยรุ่นไทยดีโดนผมด้วยโพเดียมแน่นอน
ไม่แดกกูหรอกกูหลบแบบดิจิตอล
เอาเรือน้ำไปแดก
เฮ้ยอะไร
ไม่รู้ว่าลุงไปหิวมาจากไหนไล่ฆ่ายันป้อมทั้งๆที่ยากก็มีเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ตายหาฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยกไม่ได้หาอะไรเลยว่าไงบัตเตอร์ไฟได้บัตเตอร์ไฟแทนก็ได้ว่ามึงห้าวจังว่าบัตเตอร์ไฟฮะคิดว่าตัวเองเป็นใครเจอสามหนึ่งมึงก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละข่าวนั้นน่ะมันสามหนึ่งรุมเก่งข่าวนี้เจอหนึ่งหนึ่งมาดูดิว่ามันยังไงฮะอีลุงอีลุงจ๋าเลี้ยงด้วยเงินแล้วมึงไม่เชื่องั้นมึงก็ไปกินหญ้าแล้วไปเป็นสัตว์เขียวเอื้อง
มารัวๆเลยเออ เออ เออเออ
ดูเหล่าคนที่มาทำงานในสภาดิโอ้โหแต่ละคนโอ้ไอ้เหี้ยโคตรไร้คุณภาพใครแม่งเป็นหน่วยประเมินว่าแม่งประเมินพวกมันผ่านขึ้นมาได้ยังไงว่าต้องจัดการซะหน่อยแหละโอ้โหมันมาขโมยเรือดำน้ำเราต้องจัดการของกูจ้าโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ตีกูจังเลยมึงมานี่ไอ้ซิวฮะอะไรนักหนาวะอะไรนักหนาวะนี่นี่โอ้โหเออว่าไงหนูบาสหนูบาสจะมาไม่ได้นะเออก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าลุงเขาวิ่งทุกเช้ามันก็จะได้ออกกำลังกายด้วยนะเออนี่สิสุขภาพถึงจะดีแต่การวิ่งก็ต้องอยู่ในกฎกติกานะเฮ้ยกูบอกว่าอยู่ในกฎกติกาไอ้สลัดภาพมึงอย่ากระโดดดิกูให้มึงวิ่งไม่ได้ให้กระโดดอ่าอ่าวิ่งวิ่งก็วิ่งจ้ะวิ่งก็วิ่งวิ่งก็วิ่งจ้ะเอาสิเอาดิเอาดิเอาสิเอาสิตามทันไหมล่ะหนู
มึงว่าใครจะก้อย
โอ้โหมึงยังตามกูอีกเหรอมึงมึงออกไปไอ้ โอ้โหอันตีกูวิ่งวิ่งยอมโดนป้อมตีตายดีกว่าให้ประชาชนโดนด่าว่าควาย
ป้อมกระตูเป็นสองพี่น้องขายของในคลอง